สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเมนูมังสวิรัติ วันนี้มาทำลูกชิ้นเห็ดกันค่ะ นำหมี่กึงมาทำก็ได้นะคะ หมี่กึงก็คือแป้งสาลีที่นวดเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็เติมเกลือลงไป แล้วก็เติมเบกกิ้งโซดาค่ะ เพื่อความเด้งดึงนะคะ เพื่อความอร่อยเราก็เติมผงปรุงรสลงไปค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่ามันหมด เห็ดเราก็เตรียมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ อยากทานเห็ดอะไรก็เอาเห็ดอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ นวดแป้งนานยังได้ทาน แต่ถ้ารอนานแล้วเขาไม่มีใจ ก็ทักไลน์มานะคะ สองขีดห้าสิบบาท นวดเข้ากันแล้วก็เติมเห็ดลงไปค่ะ มันเยอะจนล้นชามก็ค่อยๆใส่ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาต้มนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตักเป็นชิ้นๆค่ะ ทำเป็นลูกชิ้น